ก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับวันที่แปด พี่นะครับมีความคิดที่จะสังหารเจ้าอัลฟาทีเล็กแต่ว่าปัญหาของเราคือเราไม่สามารถที่จะจัดการมันได้ดังนั้นพี่ก็เลยมีความคิดว่าเราจำเป็นจะต้องเดินไปที่ถ้ำฮันเตอร์เพื่อจะไปจับสิ่งมีชีวิตล่องหนอีกหนึ่งชนิดนั่นก็คือเจ้าแมงป่องนะครับซึ่งมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่กว่าเจ้าออตเตอร์และมีเลือดที่เยอะกว่าพี่คิดว่าถ้าเราเอาแมงป่องมาจัดการมันมันอาจจะทำให้เราสามารถฆ่ามันได้ง่ายขึ้นเอาละดังนั้นพี่เลยเลือกที่จะเดินทางไปที่ถ้ำฮันเตอร์โดยที่เราจะต้อง ไปจับแมงป่องมาให้ได้ ในระหว่างทางที่พี่เดินมาที่ถ้ำฮันเตอร์พี่ก็ได้เจอกับสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่นั่นก็คือเจ้าไทรเซราทอปส์สายพันธุ์ปีนต้นไม้ได้บอกเลยว่ามันทำให้พี่ประทับใจแล้วก็ตกใจกันเลยทีเดียวเพราะว่าเจ้าไทรเซราทอปส์นั้นเป็นสัตว์กินพืชนะครับที่เดินบนพื้นดินกระโดดยังไม่ได้เลยแต่สายพันธุ์นี้กลับปีนต้นไม้ได้บอกเลยว่าโอ้ my god ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะครับแต่บอกเลยว่าไอ้สิ่งต่างๆพวกนี้นะครับมันน่าจะเกิดจากการบั๊กของเกมนะฮะดังนั้นพี่ก็เออช่างมัน พยายามที่จะผ่านไปแต่บอกเลยว่าอุปสรรคมันยังไม่หมดแค่นั้นครับเพราะว่าเราต้องการสร้างเตียงและพี่ก็ต้องการหาหนังนะครับแต่กรณีที่พี่จะหาหนังง่ายๆมันก็คงไม่ง่ายนะครับเพราะว่า พื้นที่แถวนี้ก็ปกครองไปด้วยฝูงเจ้าของปี้บอกเลยว่ามันสร้างความวุ่นวายให้พี่ได้แบบโอ้โหเยอะเลยทีเดียวน้องๆจากทีแรกคิดว่าแบบเออจะแบบชิวๆตอนเนี้ยวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเกือบไม่รอดนะน้องๆ พยายามที่จะฆ่าไอ้เจ้าโดโดยังโดนโดโดจิกอีกโอ้โหบอกเลยว่าชีวิตมันไม่ง่ายจริงๆครับน้องๆหลังจากที่พี่พยายามเอาชีวิตรอดนะครับจากพวกสัตว์ร้ายต่างๆนะครับในป่ารกทึบนี้มาได้บอกเลยว่าโอ้โหเหนื่อยจัดครับน้องๆเพราะว่ามันมีแต่สิ่งมีชีวิตที่สามารถฆ่าเราได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับแม้กระทั่งเจ้าคองปี้พี่บอกเลยโอ้โหอันตรายมากๆนะครับช่วงต้นเกมแบบนี้ในช่วงที่เราแบบไม่มีของเนาะพี่ก็เลยโอเค แล่หนังมันมานะครับเพื่อที่จะอัพสร้างเตียงนะครับไว้นอนในถ้ำในกรณีที่จะทำบั๊กค่าหิวให้กับเจ้าแมงป่องเนาะโชคดีที่ยังมีไข่นะครับของไดโนเสาร์ติดตัวมาด้วยเลยทำให้พี่กินนะครับเพื่อเพิ่มเลือดให้กับตัวเองขึ้นมาได้นะครับรักษาอาการบาดเจ็บเสร็จแล้วพี่การก็เดินไปที่หน้าถ้ำเลยนะครับ เมื่อมาถึงหน้าถ้ำนะครับ ก็ ทำการวิ่งเข้ามาเลยนะครับ เพื่อเปิดแผนที่นะครับในถ้ำเนาะเมื่อเราได้แผนที่แล้วนะครับ เปิดตำแหน่งถ้ำเรียบร้อย ก็ลุยกันเลยฮะ เป้าหมายอย่างที่พี่การบอกไปเริ่มแรกครับ ก็คือเจ้าแมงป่องนะครับ เมื่อเข้ามาถึงด้านในถ้ำพี่ก็ได้พบเจอกับเจ้าแมงมุมสองตัว ซึ่งเฝ้า artifact นะครับอยู่ที่หน้าถ้ำเลย ดังนั้นสิ่งเดียวที่พี่ทำได้ตอนนี้ก็คือใช้หนังสติ๊กคู่ใจ อาวุธสุด high class ของพี่การจัดการมันให้ได้นะฮะ โดยใช้เหลี่ยมแล้วก็มันสมองของเรานะฮะ โดยการล่อให้มันมาติดนะครับขอบมุมต่างๆของถ้ำนะฮะ แล้วก็จัดการยิงมันให้มันตายแบบง่ายดายเลยทีเดียว บอกเลยว่าด้วยมันสมองอันชาญฉลาดของพี่การจึงสามารถผ่านวิกฤตนี้มาได้ และภารกิจต่อไปก็คือการหาเจ้าแมงป่อง แล้วเราก็ได้เจอมัน นั่นก็คือเจ้าแมงป่องนะครับที่ยืนด้านหน้าเราตรงนั้นนั่นเอง บอกเลยว่าพี่โคตรดีใจเลยนะครับที่เจอมันตรงนี้ เพราะว่าไม่ต้องเข้าไปลึกกว่านี้นะครับ เพราะในถ้ำมันอันตราย พี่ก็ทำการยิงล่อมันเลยนะครับ ให้มันเดินออกมาหาเรานะครับ หลังจากนั้นก็ลากมันไปที่เดิมฮะ ก็คือมุมถ้ำนะ เมื่อลากเจ้าแมงป่องเข้าจุดเรียบร้อยแล้ว พี่การก็ต้องต้องการจะนอนเพื่อทำค่าบัคค่าหิวของมัน แต่เหลือจะเชื่อครับ เพราะว่าในถ้ำนี้มันเป็นพื้นที่อันตราย เราไม่สามารถนอนได้นั่นเอง เนื่องจากบรรยากาศเป็นพิษ โอเค ดังนั้นพี่ก็เลยตัดสินใจว่า จะจับมันแบบ ธรรมดาเลย ก็คือการยิงให้มันสลบนะครับ โดยใช้หนังสติ๊กของเรานั่นเอง บอกเลยว่าการจับแบบนี้จะทำให้มันใช้เวลานานมากนะครับ เนื่องจากว่า ค่าหิวของมันจะลงช้า แต่ว่าเราก็ สามารถจับมันได้นะครับน้องๆ ถึงจะใช้เวลานานก็ตาม หลังจากที่ยืนรอมานานแสนนาน เราก็สามารถนะครับจับเจ้าแมงป่องได้แล้วน้องๆ บอกเลยว่าจังหวะนี้พี่ดีใจมากๆ เนื่องจากว่าโอ้โหนานจริงๆ กว่าจะจับได้ เพราะเราไม่สามารถทำบั๊กค่าหิวให้ให้กับมันได้นั่นเอง โอ้โหเลยรอนานเกิน หลังจากที่ออกมาจากถ้ำได้ เป้าหมายต่อไปก็คือการไปหาเจ้าอัลฟาแต่บอกเลยระหว่างทางจะเจออุปสรรคอีกมากมาย เพราะมันมีเจ้าจระเข้ครับ มาตามไล่งับพี่อยู่แบบตลอดเลย พี่บอกเลยว่าโคตรน่าเบื่อเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าจระเข้ตัวนี้ บอกเลยนะฮะว่ามันเป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคที่ โคตรน่ารำคาญเลยคือ stamina พี่ก็หมดอ่ะเออกว่าจะวิ่งออกมาได้บอกเลยว่าเหนื่อยจริงๆครับน้องๆ โชคดีนะครับที่มีเจ้าเต่า พี่ก็เลยเอาเจ้าเต่านั้นเป็นกำแพงนะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าจระเข้นะครับ มันปะทะกับเจ้าเต่าแทนที่จะมากัดเรา กว่าจะผ่านจุดนี้มาได้ใช้เวลานานพอสมควรเลยครับน้องรักคุณพี่ หลังจากที่ผ่านเรื่องร้ายๆจากกับเจ้าจระเข้มาได้ พี่ก็เลยต้องการที่จะ test ความสามารถของเจ้าแมงป่องของพี่การ โดยการสั่งให้เจ้าแมงป่องไปโจมตีเจ้าสไปโนนะครับ ตอนนี้พี่ก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะขนาดเจ้าสไปโนแมงป่องของพี่ยังสามารถจัดการได้โดยที่มันไม่โดนเจ้าสไปโนสวนกลับสักดอก แม่บอกเลยพี่มีกำลังใจมากๆครับกับการที่จะไปสู้กับเจ้าอัลฟาแต่แล้วไอ้สิ่งมีชีวิตพวกนี้มันก็มาวุ่นวายกับพี่นะครับก็คือเจ้าดีโลบอกเลยว่าโคตรวุ่นวาย เอาล่ะตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าความมั่นใจของพี่การนะครับเพิ่มพูนมากๆนะครับหลังจากที่เรา test แล้วนะครับว่าแมงป่องของเรานั้นสามารถล่องหนแล้วก็โจมตีสิ่งมีชีวิตอื่นได้โดยที่ไม่โดนสวนกลับแต่แล้วนะครับความวุ่นวายมันก็ยังไม่จบฮะเพราะมีเจ้าดีโลนะอีกหนึ่งตัวมันมาวุ่นวายกับพี่อีกแล้วบอกเลยว่าโอ้โหช่วงต้นเกมแบบนี้เฮ้ยเอาชีวิตรอดยากจริงๆครับน้องๆแค่นั้นยังไม่พอยังมีเจ้าผึ้งอีกที่มันจ้องจะมากัดเราโอ้โหบอกเลยว่าหืมหัวจะปวดครับน้องๆพี่ก็พยายามวิ่งหลบไปหลบมานะครับแล้วก็ให้แมงป่องนะครับเป็นตัวจัดการมัน บอกเลยกว่าจะผ่านวิกฤตนี้มาโอ้โหวุ่นวายไปหมดครับน้องๆคือแบบอือหือโยกแล้วโยกอีกหลบแล้วหลบอีกคือพี่เกลียดมากเลยไอ้ผึ้งพวกเนี้ยดูมันยังจะไล่ตามพี่อีกแค่นั้นยังไม่พอยังมีเจ้าแรปเตอร์วิ่งมาตะครุบพี่อีกบอกเลยว่าโอ้โหชีวิตเหลือจะเชื่อน้องๆโอ้โหและแล้วมันก็กัดพี่ตุย เฮ้ย วุ่นวายจริงๆเมื่อได้ชีวิตกลับมาใหม่พี่ก็วิ่งมาเลยนะครับที่จะมาเก็บศพของพี่บอกเลยว่าข้าวของของเราตกอยู่ที่นี่หมดเลยเฮ้ยบอกเลยว่ากว่าจะผ่านจุดนี้มาได้ชีวิตโคตรวุ่นวายเพราะยังต้องมาเจอกับไอ้เจ้าแรปเตอร์ตัวเดิมฆ่าเราอีกรอบหนึ่งเฮ้ยการตายของเรามันเป็นเรื่องที่หลีกหนีไม่ได้จริงๆครับน้องๆเฮ้ยเมื่อฟื้นมาอีกรอบพี่ก็วิ่งมาเอาของเหมือนเดิมบอกเลยว่าระดับพิการจะให้ยอมแพ้แบบนี้ก็ไม่ไหวแต่ก็เหมือนเดิมมันมีเจ้าแรปเตอร์ตัวเดิมที่เฝ้าศพของพี่อยู่แล้วมันก็คอยไล่ที่จะโจมตีพี่พี่ก็พยายามวิ่งหลบมันแบบชนิดว่าเฮ้ยใช้ทุกอย่างในการแบบวิ่งหนีมันบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรจะทรมานไฟเจ้าแรปเตอร์ตัวนี้มันมีความโหดมากดูหนีแรปเตอร์ไม่พอยังต้องเจอไอ้เจ้าแมลงบ้าบอพวกนี้อีกบอกเลยมันทำให้พี่รู้สึกหัวร้อนมากๆเลยนาทีนั้นโอ้โหกว่าจะผ่านจุดนี้มาได้บอกเลยครับมันเป็นอะไรที่โคตรจะเครียดเลยครับน้องๆเฮ้ยชีวิต หนีความวุ่นวายไม่พ้นจริงๆนะสำหรับการเล่นเกมนี้โอ้โห หลังจากที่พี่นะครับทำการเผด็จศึกไอ้เจ้าพวกแมลงได้บอกเลยว่าตอนนี้พี่โคตรดีใจเลยเพราะว่ากว่าจะเคลียร์มันได้บอกเลยว่าวุ่นวายสุดๆแต่ เหมือนโชคชะตายังไม่แบบเป็นใจให้กับเรามันมีตัวมาสกัดดาวรุ่งพี่อีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือไอ้เจ้าแรปเตอร์ตัวเดิม บายจังหวะนี้พี่บอกเลยแทบจะเฟี้ยงมือถือทิ้งบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรหัวร้อนเลยแล้วก็แค้นมาก แล้วก็เป็นมันอีกครั้งที่ทำการมาสังหารพี่อีกหนึ่งทีบอกเลยมันทำให้พี่รู้สึกโกรธมันแบบถึงขั้นสุดเลยครับน้องๆหลังจากที่เก็บของมาพี่ก็ได้มาเจอมันสังหารเจ้าเล็บยาวไปอีกหนึ่งครั้งแต่ตอนนี้พี่คิดจะสู้มันแล้วโดยใช้โบล่าในการปามันแล้วก็ หลังจากที่รู้ว่ามันเลเวลสี่ร้อยห้าสิบก็แอบเสียดายอยู่นิดๆที่ไม่ได้จับมันแต่จังหวะนี้ด้วยแรงแค้นก็สั่งให้แมงป่องของพี่การทำการสังหารมันแบบรวดเร็วทันใจนี่แค้นจริงๆเลย หลังจากที่พี่นะครับทำการล่อเจ้าทีเล็กไปให้มันนะครับไปติดบั๊กที่ขอบ หน้าผาบอกเลยว่ามันก็หันมาโจมตีพี่แล้วก็ทำให้พี่ตุ้ยบอกเลยว่าการตายของพี่ทำให้พี่รู้สึกว่าเกือบจะท้อกันเลยทีเดียวเฮ้ยทำไมเราถึงหนีการตายไม่พ้นเฮ้ยโอเคแต่ด้วยความพยายามของเราเราก็ ทำทุกวิธีทางนะครับบอกเลยว่าพี่ตายหลายรอบกันเลยทีเดียวหลังจากที่พ้นจากความตายมาแล้วพี่ก็เหมือนเดิมพยายามล่อมันนะครับจนกว่ามันจะมาติดบั๊กตรงนี้ เฮ้ยนับว่าเหนื่อยกันเลยทีเดียว พี่ไม่อยากจะบอกน้องๆหรอกว่าพี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ในการแบบอัดคลิปนี้เออโคตรนาน จากนั้นด้วยความชาญฉลาดของพี่การ พี่การก็ยิงล่อมันจนมันมาติดบั๊กในจุดที่พี่ได้วางแผนเอาไว้นั่นก็คือตรงนี้ เมื่อมันเข้ามาติดบั๊กนะครับ มันก็จะกัดเราโดยที่มันไม่รู้ตัวเลยว่ามันกัดเราไม่โดนเพราะหัวของมันทิ่มไปที่พื้นจากนั้นพี่ก็เป่าให้เจ้าแมงป่องของพี่การทำการโจมตีมันบอกเลยว่าโอ้กว่าจะถึงวินาทีนี้ได้ พี่นี่เหนื่อยมากๆ แล้วก็ใช้เวลาอัดนะครับ คลิปนี้ไปประมาณสี่ชั่วโมงเต็มๆครับน้องๆ แต่ว่าพี่ก็มาตัดนะครับให้คลิปมันสั้นลงเนื่องจากว่ามันใช้เวลานานเหลือเกินกว่าจะฆ่าเจ้าอัลฟาตัวนี้ได้หลังจากที่แมงป่องของเราโจมตีไปสักพักหนึ่งเมื่อมันใกล้ตายพี่การก็จัดการใช้ธนูของพี่การปิดชีวิตมัน และนี่ก็คือความสำเร็จของเราบอกเลยว่าจังหวะนี้ทำให้พี่การรู้สึกโคตรดีใจเลย กว่าจะสำเร็จบอกเลยใช้เวลานานเหลือเกิน ไม่เคยเล่นเกมนี้มาแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยขนาดนี้เลยแต่ก็ภาคภูมิใจเพราะมันยากลำบากโดยที่เราไม่สามารถทำการโกงมันได้ เพราะนี่คือเราใช้ความสามารถของเราแบบตรงๆแบบจริงๆ คุ้มค่าจริงๆเลย และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้นะครับจากการฆ่าเจ้าอัลฟานั่นก็คือ เราได้เลเวลมาทั้งหมดแปดเลเวลบอกเลยว่าโอ้โหพี่โคตรดีใจเลยแปดเลเวลกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นี่คืออาวุธนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ได้มาจากการฆ่าเจ้าอัลฟานะโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรประทับใจเลยครับน้องๆเฮ้ยภาคภูมิใจมากๆถึงแม้จะเหนื่อยนะครับแต่ว่าก็คุ้มนะเพราะว่าสิ่งที่เราได้มานั้นโคตรจะมีค่าเลยครับน้องๆเอาล่ะถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเราจะมาผจญภัยเอาชีวิตรอดให้ถึงร้อยวันโดยที่เราจะสามารถพิชิตเกมนี้ได้หรือไม่แล้วไปดูกันครับน้องๆโอเคเป็นกำลังใจให้พี่การโดยการกด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับโอเค อี พี นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องรักของพี่แล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ